ถ้ากลัวสอบไม่ติดทำแบบนี้สำหรับเด็ก 68 เมื่อก่อนตอนที่พี่อยู่ม.6 เนี่ยพี่จะชอบมีความคิดที่ไม่ค่อยดีกับตัวเอง หลายๆ ครั้งพี่จะคิดว่าเฮ้ยเราจะสอบติดจริงเหรอวะเฮ้ยเราจะทำข้อสอบได้จริงเหรอเพราะว่าพี่เองเคยมีปมไม่เคยสอบไม่ติดมาก่อนไงและวิธีที่พี่ใช้เอาชนะความกลัวการสอบไม่ติดคือการวางแผนเพิ่มการตั้งเป้าหมายเพิ่มทุกครั้งที่พี่มีความคิดว่าพี่กลัวจะสอบไม่ติดพี่จะตั้งเป้าเพิ่มเลยงั้นเดี๋ยวทำโจทย์ฟิสิกส์เพิ่ม10ข้อเฮ้ยถ้ายังมีอีกทำโจทย์คณิตเพิ่ม10ข้อเพราะฉะนั้นเมื่อไรก็ตามที่เราคิดลบกับตัวเองให้เราแทนที่ด้วยการอ่านหนังสือด้วยการทำโจทย์ด้วยการตั้งเป้าหมายเพิ่มแล้วพอมาถึงจุดหนึ่งอ่ะมันอาจจะ4เดือน5เดือนหรือไม่ก็6เดือนนะเราจะเริ่มมีความมั่นใจเพิ่มมากขึ้นเพราะพอเราย้อนกลับไปมองตัวเราในอดีตเราจะพบว่าเฮ้ยเราก็ทำโจทย์มาตั้งหลายร้อยข้อท่องศัพท์มาตั้งหลายร้อยคำเราเก่งขึ้นกว่าในอดีตตั้งเยอะ